สิ่งสำคัญของการเข้าถึงเศรษฐกิจพอเพียงก็คือการอยู่บนการใช้ชีวิตในการดูแลกายใจและสติและสมาธิที่สำคัญคือการเดินไปข้างหน้าอย่างมีสติในการควบคุม ตาหูจมูกลิ้นกายและใจของเราในการตัดสินใจสิ่งต่างๆอย่างเป็นเหตุเป็นผลเพื่อการสร้างภูมิคุ้มกันที่ยั่งยืน
คำว่า e-commerce การค้าขายสินค้าออนไลน์เนี่ยมันคืออะไร ไม่ใช่อยู่ๆเราบอกว่าพี่โพสต์โพสต์มาเถอะโพสต์โพสต์ขายขายไปเถอะ อย่างเงี้ยเราจะมีการคัดกรองตัวผู้ขายก่อน คัดกรองผู้ขายเสร็จปุ๊บเราก็จะคัดกรองเรื่องของตัวสินค้า สินค้าจะต้องมีคุณภาพได้มาตรฐาน
buy market dot com นะคะก็เป็นเว็บไซต์ที่ขายสินค้าชุมชนสินค้า เอส เอ็ม อี ของไทย วันนี้ก็อยากจะแนะนำนิดนึงค่ะ สินค้าที่จะมาขายออนไลน์เนี่ยค่ะก็ก่อนอื่นเลย ดูก่อนว่าสินค้าของตัวเองเนี่ยเป็นอะไร การที่จะเลือก packaging เนี่ยก็ต้องดูว่าสินค้าของเราถ้าเป็นประเภทแบบน้ำพริก แล้วก็มีสีสวยเนี่ยตัวน้ำพริกมีสีสวยอยู่แล้ว อาจจะอยู่ในขวดแก้วในอะไรที่แบบว่าใช้ส่งผ่านไปรษณีย์ได้โดยที่สินค้าเนี่ยจะไม่ชำรุดเสียหาย
ถ้าพี่ถ่ายรูปเป็น พิมพ์ข้อความได้ พี่ก็สามารถที่จะขายของออนไลน์ได้เช่นเดียวกัน เห็นไหมคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเว็บไซต์หรือว่าอีคอมเมิร์ซเนี่ยมันไม่ได้ไกลจากตัวเราสักเท่าไหร่ พวกพี่สามารถที่จะขายของออนไลน์ ขายได้ทุกวันนะคะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ประหยัดในส่วนของการที่พี่จะต้องไปเช่าแผง
เราจะได้เห็นกันนะครับว่าพฤษภาคมต่อจนกระทั่งถึงสิงหาคม เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไรในลักษณะของพลังปัญญาระดับ สอง ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ครับ